บรรยากาศในโรงแรมมานาแบ็คแพคเกอร์โฮสเทลในเมืองวังเวียงเงียบเหงาหลังจากทางการลาวได้สั่งปิดโรงแรมแห่งนี้ แล้วก็ให้ระงับการบริการชั่วคราวนะครับโดยผู้เสียชีวิตจากการดื่มสุราปนเปื้อนเมทานอล 6 คนเคยพักอาศัยที่โรงแรมก่อนที่จะล้มป่วยและเสียชีวิต บุญจันทร์มาลาวงศ์ผู้ว่าราชการเมืองวังเวียงระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างสุราเพื่อนำมาตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดต่อไป
แนะนำให้ห้องการที่เกี่ยวข้องประสานสมทบกันแจ้งปิดกิจการการบริการอยู่เฮือนพักและ ร้านกินดื่มบันเทิงอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนี้
ขณะที่ผู้จัดการโรงแรมชาวเวียดนามยังคงถูกตำรวจสอบปากคำนะครับแต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดๆด้านมาร์คโจนส์พ่อของเบียงกาโจนส์นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียวัย 19 ปีเรียกร้องให้ทางการลาวเร่งสอบสวนและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกเนื่องจากคนหนุ่มสาวควรจะได้รับความปลอดภัยในการท่องเที่ยวและครอบครัวจะไม่ยอมให้ลูกสาวเสียชีวิตโดยไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆ
We can't have the passing of our daughter's life not lead to change to protect others. Young men and women should be able to travel, create their own life experiences and be safe.
สำหรับผู้เสียชีวิตอีก 5 คนก็คือฮอลลี่โบลส์ชาวออสเตรเลียซิโมนไวท์ชาวอังกฤษเจมส์หลุยส์ฮัสสันชาวอเมริกันและหญิงเดนมาร์กอีก 2 คนนะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศและการค้านิวซีแลนด์เปิดเผยว่ามีนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์ที่ล้มป่วยเดินทางกลับมาถึงนิวซีแลนด์แล้ว ก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศลาวได้เผยแพร่แถลงการผ่านเว็บไซต์แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรัฐบาลลาวได้เริ่มต้นกระบวนการสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิตเพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายแล้ว นอกจากนี้ก็ยังแสดงจุดยืนชัดเจนถึงการให้ความสำคัญและความใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศมาโดยตลอดด้วย สถาบันเมทานอลเตือนว่าปริมาณเมทานอลเพียง 25-90 มิลลิลิตรก็ทำให้ผู้บริโภคเสียชีวิตได้ถ้านำมาผสมในเหล้าหรือเครื่องดื่มครับเมทานอลจะถูกดูดซึมเข้าสู่ลำไส้ของมนุษย์ภายในเวลา 10 นาทีแต่ในช่วง 12-24 ชั่วโมงแรกผู้บริโภคอาจจะยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆหลังจากนั้นผู้บริโภคจะมีอาการวิงเวียนศีรษะอาเจียนปวดท้องอย่างรุนแรงหายใจติดขัดลำบากสูญเสียการมองเห็นบางส่วนหรือสูญเสียการมองเห็นโดยสิ้นเชิงถ้าเข้ารับการรักษาไม่ทันภายในเวลา 10-30 ชั่วโมงหลังจากดื่มสุราปนเปื้อนก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจนถึงแก่ชีวิตของผู้บริโภคได้นะครับ ผู้บริโภคควรจะซื้อเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จากผู้ผลิตหรือร้านค้าที่ได้มาตรฐานแม้ว่าราคาจะสูงกว่า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ที่ผลิตเองในครัวเรือนหรือเหล้าเถื่อนครับ ก่อนหน้านี้อังกฤษและออสเตรเลียก็เผยแพร่คำเตือนบนเว็บไซต์ทางการให้พลเรือนที่อยู่ในลาวระมัดระวังการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วนะครับ นับตั้งแต่ปี 2019 พบกรณีผู้ป่วยภาวะเป็นพิษ คล้ายๆกัน 943 กรณีมีผู้ป่วยรวม 39,000 คน และ มีผู้เสียชีวิตมากถึง
Speaker, We've received very sad confirmation from the Department of Foreign Affairs and Trade that tragically
12,900 คนในช่วง 5 ปีที่ผ่าน มา ข้อมูลจากองค์กรแพทย์ไร้พรมแดนย้ำว่าการขาดความรู้
Bianca Jones has lost her life.
เกี่ยวกับภาวะดังกล่าวในพื้นที่ที่มีการระบาดของเหล้าเถื่อนทำให้ปัญหานี้รุนแรงมากขึ้น
Our first thought.
การพบสารเมทานอลปนเปื้อนในสุราพบได้ในหลายประเทศในเอเชียครับครอบคลุมทั้งอินโดนีเซีย อินเดีย กัมพูชา เวียดนาม รวมถึงฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียขึ้นแท่นประเทศที่พบปัญหาสุราปนเปื้อนมากที่สุด 329 กรณีนำไปสู่การรณรงค์ให้เลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์แบบค็อกเทลนะครับ ขณะที่กฎหมายควบคุมอาหารและเครื่องดื่มในลาวไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากการใช้กฎหมายควบคุมสุราชุมชนหรือครัวเรือนยังขาดความเป็นเอกภาพในหลายพื้นที่ทั่วประเทศครับ